อันนี้คือ discuss with your viewer เหรอ ทุกคนเห็นอันนี้ปะ ทุกคนเห็นอันนี้ปะ เห็นข้อความอันนี้ไหม สวัสดีโอล่ะ สวัสดีค่ะ everyone hello everyone เห็น อ๋อ ก็คือ discuss with your viewers ก็คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ที่เกิดขึ้นกับคุณคืออะไร คืออะไร ghost เหรอ อ่ะ ไหนสิเดี๋ยวฉันคิดก่อน ถ้าเอาน่ากลัวที่สุดเลยเหรอ น่ากลัว <laughs> เฮ้ย เอออ่ะโอ้โหจะไปโอ๊ยเดี๋ยวนะ อันนี้คำถามเขาให้ถามใคร ถามเราหรือถามอะไร อันนี้คืออ๋อ discuss กันเหรอ ไม่เอาอะ ไม่ discuss อะไรลองเปลี่ยน อ่ะ อ๋อให้ถามคนดูเหรอ อ๋อเหรอ อันนี้เนี่ย ถ้าเกิดหายนะซอมบี้บุกโลก คุณคิดว่าจะทำอย่างไร ถ้าเกิดหายนะซอมบี้บุกโลก เอาจริงปะ เชลคิดว่าเชลจะเป็นแบบเหมือนแบบ ถ้าเป็นซอมบี้บุกโลกนะ เชลว่าเชลจะเป็นพวกแบบว่า คิดหาทางรอด และจะต้องเป็นผู้นำในการหาตั้งแคมป์หรือตั้งหลักถิ่นฐานที่เป็นของเรา ไม่ชีจะ fight feel แบบว่าชีจะต้องมีการวางกลไก <laughs> โอ้แต่ละคนงงอ่ะ โอ้เหนื่อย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  อะไรคือสิ่งที่คุณมีมากมาย แต่ไม่เคยต้องการไม่มีค่ะ ไม่มีอะไรมีมากมายเลย ต้องการหมดค่ะ คืออะไรอ่ะ สิ่งที่คุณมีมากมายแต่ไม่เคยไม่มี เออคำถามยากอะงง งงอะ คุณชอบช่วงอายุเท่าไหร่ตอนที่โตขึ้นหรอ ล่าสุดเพิ่งคุยเรื่องนี้กับเพื่อนว่าไหมอะว่าไปชีก็แรนดอมคำถามมาไอ้นี่อยู่ เชลอะเพิ่งคุยเรื่องนี้กับเพื่อนว่า เฮ้ยเราดันชอบตัวเองช่วงนี้หมายถึงว่าชอบชีวิตตัวเองช่วงนี้ใช่แบบชอบกว่าช่วง20ชอบช่วงนี้เพราะรู้สึกว่า มันแบบ มันคือเหมือนเราแบบ เราได้รู้ความแบบไอ้นี้ของตัวเองแล้วว่าเราแบบเราค่อนข้างจะเคารพความรู้สึกตัวเองในช่วงวัยนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เหมือน ได้เรียนรู้แบบหลายๆอย่าง move on ได้ง่ายขึ้นเวลามีแบบ ปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าเราก็จะทำใจหรือว่า เข้าใจในปัญหามากยิ่งขึ้น ชอบตอนนี้ชอบตอนนี้นะคะแล้วก็รู้สึกว่า มันอาจจะ ต้องไปต่อแหละ เหนื่อยแหละ แต่ ภาพรวมคือไม่รู้สิ อันนี้ก็ถ้าพูดอีกทีหนึ่งก็คือเชลอะ happy ที่มีทุกคนด้วยมั้งมันเลยทำให้เชลรู้สึกว่าชอบช่วงเวลาช่วงนี้ รู้สึกว่าพอเรา มีคนมา support ไม่ว่าจะน้อยจะมากอะ เรารู้สึกว่าพอเรา มันเป็นสิ่งที่เราหามานานแบบเติมเต็มมานานอะไรเงี้ยค่ะ มันเลยเหมือน ชอบช่วงนี้ถึงแม้ว่าเอาจริงๆนะปัญหาหรือว่า อะไรหลายๆอย่างมันก็ยังมีอยู่แหละ แล้วก็อาจจะมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ พอเราอยู่ step เนี้ย มันก็เหมือนเราก็ต้องพยายาม ต่อไปใช่ไหมคะหมายถึงว่าต้องพยายามทำต่อไปแบบว่า ให้มีคนเห็นเรามากขึ้นนู่นนี่นั่นซึ่งมันก็จะมาพร้อมกับ ความเหนื่อยความแบบ คือเชลเคยผ่านช่วง เวลาเหล่านี้ไปแล้วอะค่ะ ทุกคนเข้าใจ feel ไหมว่า เหมือนเชลเคยแบบพยายามมากๆ แล้วพอไม่มีใครเห็นน่ะ แล้วมันเหมือนเราผ่านช่วงท้อถอยไปแล้ว แต่ว่าเหมือนพอมาตอนนี้ที่เราตัดสินใจมาประกวดแกรนด์แล้วเหมือนกับเชลได้เจอทุกคนมากขึ้น มันก็อยากไป step ต่อไปที่เราก็อยากให้ทุกคนภูมิใจในตัวเรา แล้วก็อยากทำให้ทุกคนแบบ เห็นถึงพัฒนาการเราในสิ่งที่เราทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูดีทำเพื่อใส่ชุดอะไร ใช่ไหม นั่นแหละทุกคน มันเลยกลายเป็นว่า เชลแบบ รอแป๊บหนึ่งนะ ขอ deep talk แป๊บหนึ่ง <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคน ใช่ <laughs> No I love inter fans don't hate จริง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 คือเชลแบบ คือ deep talk ต้องคุยนะไหม จะบ้า <laughs> ชอบทะเลเหมือนกันค่ะ ไม่ชอบตั้งแคมป์ เห็นไหมเขาจะชอบไปทะเล ทั้งสองเนี่ย วันนี้หวานน่ะจริงๆก็คำถามมันมาแบบเป็น feel deep talk 50 ปีค่ะมี50 ปีคือนานเดี๋ยวปะกับการกดแต่กัน คือจริงๆนะเชลแบบ เชล พูดถึงเรื่องเนี้ยเชลก็รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกเหมือนเชลตอนเชลช่วงวัย20อะ ที่เหมือนตอนนั้นเราทำงานใช่ไหมคะแล้วเราก็ ลูกแม่ น่ารักจังเลยลูก น่ารักจังเลยทำไมน่ารักขนาดนี้คะลูกค่ะ ทำไมน่ารักขนาดนี้ลูก น่ารักมากเลยทำอะไรอยู่คะ มอหายมาก yes ส่งให้วันแม่เหรอลูกไม่พอนะลูกนะวันแม่น่ะแค่นี้ได้ไง <laughs> ไม่ได้นะลูกไม่พอนะคะ ใช่อยากกับคุณฟ้าเหรอ แม่เปิด ปั่นวิวให้ลูกหน่อยดีกว่า ปั่นวิวเนาะเดี๋ยวลองปั่นวิวซิ อ่ะ เก่งจังเลยอ่ะลูก <laughs> แม่ไปผลละสุดๆน่ารักอ่ะ ใช่ลูกแต่ว่าวันแม่แค่นี้ไม่พอนะคะลูก แม่พาไปดรีมเวิลด์หน่อยค่ะ เลิกไปกี่โมง คือพรุ่งนี้แม่ที่แม่บอกว่าไม่มีงานไงลูกจำได้ไหมจำแม่ได้ไหมจำงานแม่ได้ไหมลูกที่แม่บอกว่าแม่ไปไม่ได้แล้วนะพรุ่งนี้
เราเป็นเพื่อนกันแต่ฉันก็คิดไกลๆอยากเป็นอะไรที่มากกว่านั้น
ยังไง ไอ้เกิดพูดสิ ตัดคนซ้ายไปเลยได้ไหม
ก็รู้ว่ามันไม่ควรแต่รักห้ามได้ที่ไหนกัน
โอ๊ย
เพื่อนก็เพื่อน
คิดถึงลูกจังค่ะ
ว่าก็ช่างเหอะก็มันรักหมดใจ ไม่รู้ว่านานเท่าไรที่ใจรับเธอเข้ามา
เนี่ย
ไม่ปรึกษาใคร
ลูกจะไปสวีทเหรอเขาอยู่ใกล้บ้านไง
นี้เป็น
เขาอยู่ใกล้บ้านไง
โปรดฟังฉันให้เข้า
<laughs>
เลิกเป็นเพื่อน
เมื่อกี้พูดถึงไหนนะ
สักทีเถอะ
ตัดได้ไงตัวเต็งนะคะ หนึ่งคือหึงมาใครใกล้เธอ ก็จริงแม่ก็ไม่เถียง แม่ก็ไม่เถียง ให้ฉันเล่าถึงไหนนะ
สี่คืออยากสบตาส่วน
เชลเล่าถึงไหน อ๋อเชลจะเล่าถึง
ไว้ฟังพรุ่งนี้
อันนี้ไม่เคยเล่าแบบ ไม่เคยเล่า ให้ใครฟังเลยนะและคิดว่าไม่เคยเล่าในไลฟ์ด้วย ช่วงนั้น เชลอะ ตอน เชลจำได้ว่าเชล ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีคนมาตามหรือมีแฟนคลับเลยเพราะว่า เชลแบบเหมือนเราทำแต่งานเราถ่ายแต่ละครใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนนั้นก็เห็นแหละว่าแบบไออย่างแบบนักแสดงในช่องหลายๆคนเขาก็จะมีแฟนคลับอะไรอย่างงี้ใช่ไหม งานที่เชลไม่อยากไปที่สุดของช่อง3คืองานกีฬาสี คือมันสนุกนะแบบมันเป็นงานที่เราอะได้เจอเพื่อนๆได้เจอแบบเพื่อนๆในช่องรุ่นพี่ แบบตัวแม่ตัวพ่อในช่องอะไรเงี้ยคือมันเป็นวันที่เราแบบ เราชอบไป แต่เรา ต้องบอกว่าไงเดียเหมือนความรู้สึกเราเวลาเราไปแล้วเราแบบ เรากลับมาแล้วเชลนอยตลอด มันไม่ใช่ว่าเราอยากแบบ มันไม่ใช่ว่าเราอยากดังนะทุกคนแต่พอมันเหมือนไปอยู่จุดนั้นแล้ว ทุกคนเขามีแฟนคลับมารออะ get feel ไหมเหมือนทุกคนเขาก็มีแฟนคลับ มาเป็น stand อะไรเงี้ยค่ะ แล้ว หน้าที่เราแบบตอนนั้นเชลก็ยังแบบเป็นเด็กอะเนาะก็ เหมือนมันเป็นงานที่เรา มีส่วนร่วมแต่ก็มีส่วนร่วมนะเพราะเราก็เข้าใจว่าเราไม่ได้มีแบบแฟนคลับเราก็ไม่ได้มีใครอะไรเงี้ยค่ะ จำได้ว่า เชลมีแฟนคลับมาหาอยู่3คนได้ มีน้องกวางมีพี่ด้าอะไรเงี้ยคือแบบเป็นรุ่นแรกๆเลยรุ่นแรกๆเลย แบบ รุ่นแรกๆเลยแล้วก็คือเราดีใจมากที่เขาแบบมาจากต่างจังหวัดมาหาเราอะไรเงี้ยค่ะจำได้มี3คนจริงๆตอนนั้นที่มาหากัน แต่คือไม่อย่าลองหนูทำหากระแสดีมากลูกแม่นี่ท่านแม่รู้จักหนูช่วงนั้นนะ แม่ป๊อปแย่เลย ป๊อปโดน <laughs> กูไม่จะพูด ไม่ทุกคนแต่เอาจริงๆคือ มันเป็นปมเชลมากเพราะว่าเชลอะ อย่าลืมว่าเชลไปทุกปี เชลไปทุกปีแล้ว เชลเคยขอพี่ที่ช่องก็ขอไม่เต้น leader แล้วเพราะว่าเหมือนปีนั้นมันปีที่3ที่4แล้วมั้งคะที่อยู่ที่ช่องแล้วเราก็รู้สึกว่า มันเป็นงานที่ มันจะบอกว่าสนุกก็สนุก แต่มันจะเป็นงานที่กลับมาบ้านแล้วเราก็จะมานั่งวิเคราะห์แล้วก็คิดกับการทำงานของตัวเองว่า เอ๊ะหรือเราไม่ใช่ทางนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แต่คือหมายถึงว่าตอนนี้เชลไม่ได้เศร้าแล้วนะ เชลไม่ได้เศร้าแล้วนะแต่ว่า คือถ้าย้อนความไปถึงตอนนั้นอะ เชลแค่รู้สึกแบบเหมือน มันเหนื่อยมากๆอะทุกคนกับ การที่เราแบบ อยากให้คนเห็นเราอะไรอย่างเงี้ย เชลถึงบอกว่าเข้าใจทุกๆคนแบบว่าเวลาการที่เราก้าวเข้ามาทำงานตรงเนี้ยค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยมากนะและเชลถึงบอกว่า appreciate ทุกคน ทุกคนนะมีสิทธิ์ที่จะชอบแล้วก็เลิกชอบและชอบคนอื่นๆใช่ไหมคะ แต่คนที่เขาถูกรับอะมันยิ่งใหญ่มากๆนะคะแล้วก็เชลอะ แคร์ทุกคนนะแล้วก็ อยากจะบอกเชล appreciate ทุกๆคนจริงๆแบบ ทุกๆคนจากใจที่มาตามกันมาติดตามกันมาเข่าด่อมมาคอยทวิตให้มาคอยแบบตัดคลิปลงให้ จริงๆอย่า <laughs> ซึ้งอันนี้ไงวันแม่เลยขอซึ้งนิดนึง เอาแต่จริงๆคือเชล appreciate แล้วเชลแบบ ดูเห็นอยู่ตลอดบางทีเชลไม่ได้ react อะไรมากเชลแบบคิดเยอะมากๆนะทุกคนแบบ react คนนี้คนนั้นจะคิดมากไหมแต่เชลก็หลังๆมาเชลก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเชลแบบเห็นแล้วเชลก็ react เลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวไม่แบบทุกคนคงเข้าใจแล้วก็คงไม่ได้น้อยใจกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่คือ เชลเลยเราอยู่ในช่วงกำลังทำอ่ะ บางครั้งคือจะพูดตรงว่าบางทีกระแสมันมาเข้าๆออกๆขึ้นๆลงๆทุกคนเข้าใจไหมคะหมายถึงว่า เราไม่สามารถที่จะ เป็นที่ popular ได้อยู่ตลอดเวลาและเราก็แต่ตราบใดแต่ช่วงไหนที่เราแบบมีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าขึ้น เราก็จะต้องไม่ลืมตัวตนหรือว่า ลืมความเป็นตัวเองแล้วก็ลืมคนที่อยู่กับเราเช่นเดียวกันจุดที่เราไม่ได้มี อะไรไม่ได้มีแบบไม่ได้ popular ไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะเห็นว่าใครที่อยู่กับเราจริงๆซึ่ง นั่นแหละทุกคนในช่วงระหว่างทางเนี้ยสิ่งที่เชลเก็บเกี่ยวคือเชลก็อยากจะเก็บเกี่ยวทุกๆคนมาอยู่กับเชลไปตลอด นึกออกไหม มันก็เลย เป็น feeling ว่า ก็มีกำลังใจแหละว่าเวลาที่เราจะทำอะไรในอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้หรอกอนาคตจะพาเราไปอยู่จุดไหนเราจะมีอะไรให้ทุกคนแบบ ได้เห็นหรืออะไรไหมแต่สิ่งหนึ่งที่มันทำให้แบบเหมือนเติมไฟเชลอะคือเชลอยากทำให้ทุกคนภูมิใจในทุกๆอย่างที่เชลแบบจะได้ทำ อะไรแบบนี้ค่ะรวมไปถึงจริงๆ mindset เนี้ยทั้งเชลทั้งเบลแล้วก็อาร์มอะค่ะคือพวกเราอะตั้งใจนะทุกคนแบบว่า อยากทำให้ทุกคนแบบมีอะไรได้คอยติดตามหรือหัวเราะหรือยิ้มไลฟ์เลยไม่ว่าจะในไหนก็ตามแบบไลฟ์สด ในคลิปหรืออะไรคือเราก็พยายามที่จะอย่างน้อยๆแบบทุกคนเห็นเรา แล้วก็มีรอยยิ้มบ้างตลกบ้างหรือเครียดไปกับเราบ้าง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยปวดหัวไปกับเราบ้างอะไรเงี้ยค่ะคือเราก็มีความสุขเราก็มีความสุขนะคะใช่ค่ะระวังผล ไม่น่าเชื่อลูกฉันปกติสมาธิสั้นมากที่นั่งฟังแม่พูดเป็นครึ่งชั่วโมงเลยเหรอลูก <laughs> รักไม่เศร้าเชลแค่จะบอกว่าเชลแบบ รักทุกคนมากๆนะคะแบบว่าขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เราได้มาเจอกันได้เหวี่ยงเรามาเจอกันนะคะ แล้วก็ ดีร้ายยังไงก็ผ่านกันไปเนาะแล้วก็อยากให้แบบว่า มันเหนื่อยหน่อยแหละเพราะว่าตัวเชลเองก็อยู่มานานนะคะแล้วก็ เรียกว่าไงอ่ะมันก็จะยากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับ แต่เชลเชื่ออย่างหนึ่งอะทุกคนว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เราแบบเหมือนมีภาพหรือว่าเรา ยังสู้เพื่อมันอยู่อะไรเงี้ยเชลก็เชื่อว่าวันหนึ่งมันก็จะเป็นวันของเรานะคะ อย่างนั้นทุกปีเลยนะเหมือนกันครับ แม่พูดเหมือนจะหนีไปบวชเลยหรอ Saturday like no, not something important. I just express my feeling to you guys that you guys stay with me for the whole time. You're my supporters, my spirit. So แม่บ่นเดินหนีใช่บ่นนั่ง เหมือนคนปลง มันเหมือนคนปลงอะ เราเจอคือไม่แบบบางทีอะ บางทีเชลก็แบบว่า เหมือน เรียกว่าไงมันเหมือนคนที่เคยหมดไฟหมด passion กับการทำงานตรงนี้ไปอะทุกคน แต่พอเรามาเป็นแกนเป็นนางงามอะมันเหมือนเรามีไฟอีกครั้งหนึ่ง นางงามอะมันเหมือนเรามีไฟอีกครั้งหนึ่ง เห็นเชลอยากเห็นเบลอยากเห็นอาร์มคือ นั่นแหละ มันเลยยิ่งทำให้เชลแบบ มีไฟขึ้นมาอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางครั้งเราก็ต้อง อันนี้พูดกับทุกคนไปมันก็เหมือนเป็นการพูดกับตัวเองไปด้วยเนาะว่า บางครั้งระหว่างทางอ่ะมันไม่ได้สวยงามหรอก บางทีเราเห็นบางคนเขาแบบอยู่ปลายทางหรือว่าอุ๊ยเขาดูแบบดีจัง หรือว่าอุ๊ยเขามีอันนั้นมีอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่กว่าทุกคนจะไปถึงจุดนั้นนะทุกคนก็ย่อมผ่านอะไรต่างๆนานามา แต่ตอนนี้ตอนที่เรายังทำอยู่อะไรเงี้ยค่ะ เราก็ต้องแบบเหมือนคอยเติมกำลังใจแล้วก็อย่าหมดกำลังใจกันทั้งเชลและทั้งด้อมด้วยอะไรอย่างเงี้ยมินิว Happy Mother's Day ค่ะ แม่ด่าแค่หนูหรือเปล่าทำไมคนอื่นไม่เห็นด่าก็ไม่ได้ด่าใครนะลูก นี่ไงบรรลุธรรมถูก กุมขมับอยู่คนเดียวถูกค่ะ ชุดที่ขวาผ่านเหนื่อยมาก <laughs> ชุลมุนเขียนมาอะไร Thank you Anna นั่นแหละทุกคน เติมกำลังใจ <laughs> มุกกี้คิดถึงละ Don't forget to thank yourself your regrets getting to this point on your journey. Thank you, Felix. That's so like mean a lot to me. ดีใจที่มันใจมัน support กันนะ ใช่เหมือนกัน คือเชลอยากจะย้ำทุกคนว่าแบบ ดีใจจริงๆ ที่ทุกคนแบบ support กัน แล้วก็อยากทำให้ด้อมภูมิใจนะคะ ทางด้อมหอยและด้อมหอยกระดิ่งด้วยอยากให้แบบทุกคนภูมิใจ มากๆนะคะ จริงฮะ จริงฮะ <laughs> และมาให้ความหวังฉันทำไม
ที่บอกเธอรักไม่ได้
อย่า
เพราะเธอมีฉันเอาไว้แค่แค่เวลาหรือเปล่า
เข้าใจเธอชมนะเหมือนกัน
แค่คบกัน
<laughs>
ช่วยบอกฉัน
ตอนนี้แฟนคลับก็จะเลยนะพ่อวองจริง จริง
ไม่โทรหาทำเป็นห่วงทำเป็นห่วงเหมือนแค่
หรอ
แต่ไม่ให้
บอกคนอื่น
ลูกฉันทำอีหยัง
ว่าแฟน
เอาแฟน
แต่ฉันก็นึกว่าเรากำลังดูใจ อย่าเพิ่งโน่นอย่าเพิ่งนี้อย่าเพิ่งคิดมากมายถึงเวลาที่ควรเมื่อไร แล้วเธอนั้นจะเป็นคนพูดมันเองและจะเข้าไปรับและไปส่งทุกๆครั้งที่เห็นยิ่งงงงตกลงต้องรอหรือไม่ต้องรอเธอช่วยบอกที
คุณฝนนี่คือเขาแต่งรูปให้ดิฉันเลิศมาก
รู้
เขาแต่งรูปให้ดิฉันคือแบบเลิศจึง
ว่ารัก
ไม่ได้
ที่จริงเธอ
ไม่ได้รัก
ถ้าเธอไม่จริงจัง
แล้วมาให้ความหวังฉันทำไม
ที่บอกเธอรักไม่ได้ เพราะเธอ
มีฉันเอาไว้
แค่แค่ดูเวลา
หรือเปล่าโอ้เสียงว้าว
หรือคบกันไว้
คือคุณสนันเขาแบบ
ช่วยบอกฉันบอกกันได้ไหมบอกกันได้ไหมว่าฉันต้องทำ
บอกเขาก่อนรูปสุดท้าย
รู้ทำให้ฉันเห็นทำให้ฉันได้เข้าใจ ว่าต้องทำไงอย่าปล่อยให้ฉันคิดเอาเอง
ทำไมต้องเลยขอบคุณค่ะ
Yeah.
สำหรับหนูแม่เป็นผีเสื้อคือพระแป๊บหนึ่ง ผีเสื้อแมงกะบี้ไหม ผีเสื้อแมงกะบี้หรือเปล่า ฮะ ก็จะอยากเจอแล้วเหมือนกันทุกคน <laughs> กูจะบ้า คันปากเลย คิดถึงแม่ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ ใครพิมพ์สมุดไม่หานะคะใช่ค่ะใครพิมพ์สมุดโดโดในด้อมเลยค่ะ ใครพิมพ์สมุดโดโดในด้อมเลยค่ะ
สายตา ใจบางๆเมื่อลายใหญ่หัวใจ
ใครยังไม่เข้าด้อมเข้าด้อมนะคะ
แล้ว
ใครยังไม่เข้าด้อมเข้าด้อมนะคะ แล้วใครเป็นนางเงือกแม่หรือเปล่า
มีระยะ